นี่คือเรื่องราวการเข้าป่าค้นหาความจริงของตามั่วและหลานชาย มันได้เริ่มขึ้นแล้ว ย้อนไปในอดีต บ้านป่าชาวเขา มักเป็นชุมชนห่างไกลความเจริญ ยากแก่การเข้าถึงของทางข้าราชการ สถานที่เหล่านี้เหมือนถูกลืม จึงมักจะกลายเป็นที่หลบซ่อนของผู้ร้าย พอๆกับตกเป็นเป้าหมายของโจรร้ายด้วยเช่นกัน ถ้าชุมชนไหนอ่อนแอ ขาดคนเก่งกล้าสามารถ ก็มักจะถูกปล้นสะดมอยู่เนืองๆ ฉะนั้น หนทางที่จะทำให้ทุกคนในชุมชนอยู่รอดปลอดภัยนั้นก็คือการพึ่งพาตัวเอง นั่นจึงเป็นเหตุให้ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน ต่างพยายามเสาะหาเล่าเรียน เชิงมวยเพลงดาบ การใช้อาวุธต่างๆ ตลอดจนไสยเวทมนตรา เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองและคนในชุมชน นายโอม ลูกชายของตามั่วก็คือหนึ่งในนั้น ที่ไปเสาะหาร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ต่างๆอยู่ไม่ขาด จนเมื่อปีก่อน ได้มาล่ำลาตามั่วเข้าป่า เพื่อจะไปหาเรียนวิชากับอาจารย์เก่งๆ หรือฤาษีตามป่าเขาลำเนาไพร แถวเขตป่าผาตั้ง แล้วหลังจากวันนั้น ตามั่วก็ไม่ได้พบกับลูกชายอีกเลย ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร จนเช้าวันหนึ่งขณะตามั่วกำลังยืนโปรยข้าวให้ไก่กิน ผู้ใหญ่ชุ่มก็เดินนำหนุ่มแปลกหน้ามาหาถึงบ้าน หนุ่มคนนั้นยกมือไหว้ และแนะนำตัวเองว่าชื่อสม เป็นคนในจังหวัดใกล้เคียง ตามั่วรับไหว้ มองหน้าผู้มาเยือนอย่างงงๆ ไอ้หนุ่ม เอ็งมีธุระอะไรกับข้าหรือ ถึงได้ดั้นด้นมาถึงนี่เลย นี่ใช่ของลูกชายพ่อลุงไหมครับ นายสมล้วงเอาสร้อยพระส่งให้ ตามั่วรับไว้พลิกดูเพียงแวบเดียว ดวงตาก็เบิกกว้างสีหน้าฉงนสงสัย ใช่ ของไอ้โอมลูกชายข้า ว่าแต่เอ็งได้มายังไงล่ะ นายสมจึงเล่าเรื่องราวให้ฟังอย่างคร่าวๆ ว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์สำนักเดียวกันกับนายโอม ร่ำเรียนวิชาจากอาจารย์สวงที่เชิงผากลางป่าลึก ซึ่งมีคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปร่ำเรียนวิชากันเรื่อยๆ ใครร่ำเรียนจบ อาจารย์ก็จะพาไปทดสอบวิชาขั้นสุดท้ายที่ถ้ำผาผี แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ส่วนท่านอาจารย์ก็จะกลับมาที่สำนักเชิงผา เพื่อสอนศิษย์รุ่นต่อไป จนเมื่อสองเดือนก่อน ถึงคราวของนายโอมกับนายเข้ม เรียนจบอาจารย์ก็พาไปทดสอบวิชาที่นั่น แต่ครั้งนี้แตกต่างกว่าครั้งอื่น เพราะหลังจากวันนั้น อาจารย์ก็ไม่กลับมาที่สำนักอีกเลย ตัวเองกับศิษย์อีกสองคนก็เลยร้อนใจ อยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับท่านอาจารย์หรือเปล่า จึงคิดจะบุกฝ่าดงพงไพรไปที่นั่น แต่ก็ยังกลัว เพราะท่านอาจารย์เคยบอกว่าที่แห่งนั้นมันอันตราย คนที่จะไปที่นั่นได้ต้องเป็นคนที่สำเร็จวิชาขั้นสุดท้ายเท่านั้น ซ้ำในเวลาต่อมา เด็กที่ชื่อจอมก็ชิงลาไปจากสำนัก ตอนนั้นตัวเองก็เลยสองจิตสองใจ ทว่าคืนหนึ่งนายโอมก็มาเข้าฝัน บอกให้ไปช่วยเอาสร้อยกลับไปคืนให้พ่อที่บ้าน ก็เลยคิดว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นแน่ๆ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจชวนไอ้คูณเสี่ยงเดินทางไปที่นั่น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ก็ไปตามคำบอกเล่าของนายโอมที่เคยบอกไว้ ทว่าพอไปถึงที่ถ้ำผาผีก็ไม่พบใคร เว้นแต่สร้อยพระที่ขาดตกอยู่บริเวณหน้าปากถ้ำ ไม่ไกลจากจุดที่พบกองเถ้ากระดูกปริศนา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครอีกเช่นกัน ปริศนาคาใจหลายๆอย่าง จึงไม่ได้คลี่คลาย แต่คืนนั้นเอง ระหว่างที่นอนพักอยู่ในถ้ำ เสือลำบากตัวหนึ่งก็ดันมาคาบนายคูณไปกิน ขณะตัวเขาเองก็สู้สุดชีวิต กว่าจะฆ่าเสือได้และรอดชีวิตกลับออกมา ตามั่วฟังถึงตรงนี้ก็ถึงกับหน้าเสีย เอ่ยถามด้วยเสียงเศร้าๆ แล้วในฝันลูกชายข้าไม่ได้พูดอะไรที่มากกว่านี้เลยเหรอ ใช่จ้ะตา ฝันคืนนั้นมันรีบมาก็รีบไป นายสมเอ่ยด้วยเสียงเรียบๆ ลองเป็นอย่างที่เพื่อนลูกชายเล่า อดีตพรานไพรอย่างตามั่วก็แทบจะเดาชะตากรรมของลูกชายออก มันต้องเกิดความไม่ปกติอะไรสักอย่างที่ถ้ำผาผีแน่ๆ และเรื่องนี้เขาต้องค้นหาคำตอบให้กับตัวเองและยายเพ็ญเมียรักให้จงได้ หลายวันผ่านไปหัวสมองตามั่วยังคิดถึงแต่เรื่องลูกชายที่หายสาบสูญ วันๆชอบนั่งเหม่อคิดวนอยู่แต่เรื่องเดิม จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งไอ้แสนหลานชายวัยยี่สิบเจ็ดปี พร้อมด้วยไอ้หน่วยเพื่อนเกอแบกขนุนสุกมาให้ เอาลุงมั่ว นั่งเหม่อคิดถึงสาวที่ไหนอยู่นะ ไอ้หน่วยเอ่ยแซวพร้อมกับหย่อนก้นลงนั่งข้างๆ ส่วนไอ้แสนยกขนุนขึ้นบ้านไปให้ป้าเพ็ญ แล้วก็กลับลงมาร่วมวงสนทนาด้วย พอเห็นหน้าลุงมั่วนั่งหงอยเป็นหมาเหงา ก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องอะไรแน่ๆ พอทราบข่าวเรื่องพี่โอมจากปากลุงมั่ว ไอ้แสนก็นึกสนุกอยากท่องป่า จึงเสนออาสาไปเป็นเพื่อน เช่นเดียวกับไอ้หน่วย ฉันขอไปด้วยนะลุงมั่ว ฉันน่ะคันไม้คันมืออยากกินสัตว์อยู่พอดีเลย ไอ้หน่วยยิ้มทะเล้นตามนิสัย โดยตัวเองเพิ่งได้อีเดี่ยวหักลำมาใหม่ ข้าสุขภาพไม่ค่อยดี หูตาก็ฝ้าฟาง ถ้าได้พวกเองสองคนไปด้วย มันก็จะดีไม่น้อยเลย ตามั่วมองหน้าสองหนุ่มแล้วถอนหายใจยาว เออ ติดแต่ว่าไอ้หน่วยเองหน้าเข้ามากระซิบใกล้ๆพูดแทรกขึ้นก่อน โธ่ อย่าโกหกฉันเลยนะฉันรู้นะ ว่าลุงยังแข็งปังตำน้ำพริกอยู่ทุกคืน รู้ดีจริงๆนะเองเนี่ยตามั่วสับมะเงกลงกระบาลไอ้หน่วยไปหนึ่งทีก่อนเอ่ยต่อแต่ถ้าพ่อแม่พวกเองรู้ คงบ่นข้าตายแน่เลยป่านั่นมันเสี่ยงนะโว้ยเรื่องนั้นไม่ต้องกังวลเดี๋ยวฉันบอกแกว่าจะเข้าป่าไปล่าสัตว์ที่ป่าวังไทรกับไอ้หน่วยมัน No problem ไม่มีปัญหาไอ้แสนยิ้มกว้างส่วนเรื่องเสี่ยงเข้าป่าที่ไหนมันก็เสี่ยงอยู่แล้วอีกอย่างปืนเราก็มีคนละกระบอกไหนจะคาถาของลุงอีกฉันว่าพวกเราเอาอยู่แน่ไม่มีปัญหา มันจะดีหรือวะตามั่วเกาคางครุ่นคิด คืนนั้น ดึกแล้วแต่ตามั่วกับเมียยังนอนคุยกันอยู่พึมพำถึงเรื่องลูกชายที่หายตัวไปอย่างลึกลับ อีกสามวันก็จะเป็นวันพระใหญ่เหมาะแก่การทำพิธีปลุกวิญญาณ ข้าว่าจะลองไปหาความจริงดูสักตั้งถ้ำที่ว่ามันอันตรายไม่ใช่เหรอแต่ข้าก็ไปกันหลายคน มีข้าไอ้แสน และไอ้นวยแม้พวกมันแต่ยังเด็กแต่ความเป็นพรานป่าพวกมันก็จัดเจนไม่แพ้ใครแต่ก็อย่าลืมนะเอ็งแก่แล้ว ไม่ได้หนุ่มแน่นเหมือนเมื่อก่อนแข้งขาก็ไม่ค่อยจะดียายเพ็ญถอนหายใจเบาๆแต่มัวได้ยินดังนั้นก็พลิกตัวขวับสวมกอดเมียรักบรรจงหอมแก้มไปฟอดหนึ่งใครบอกเอ็งล่ะว่าข้าไม่แข็งแรงเดี๋ยวข้าจะพิสูจน์พลังม้าให้ดู บ้านะ แก่จนป่านนี้แล้ว ยังไม่เลิกสัปดนอีก เดี๋ยวเอวเคล็ดเดินไม่ได้อย่ามาโทษข้านะ รุ่นนี้ไม่มีล็อกเอวเคล็ดมีแต่เอวพลิ้ว ว่าแล้วตามั่วก็ขยับเอวเข้าหาเมียรัก